พี่น้องไปนำกันนะคะ ท่านผู้ชม ขึ้นสถานีตำรวจได้มาเนี่ย สายบุญนะคะ ไปทุกที่นะคะ เทศบาลตำบลแซงบาดาลนะคะ แล้วก็สถานีตำรวจแซงบาดาลนะคะ พี่น้อง สายบุญมาแล้ว ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ็ดบุญนำกันค่ะ
จ้า บ้านไหน บ้าน
ภูแกบค่ะ
มันไปไสเบิดแล้ว
ก็มีแต่
อ๋อ อยู่ข้างในบอกค่ะ
ไอออกมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย เบิ่งสิไปฟังเสียงก่อน
มาชวนเฮ็ดบุญนะคะเนาะ
แค่บุญนี่หยัง
ยกช่อฟ้า
อยู่วัดนี่บ่เถอะเพิ่น
วัดบรรพตสันติวันค่ะ
บรรพตสันติวัน
อ๋อ ครับ ครับ
เฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ เดี๋ยว
บอกบุญฮอดสถานีบ้านแซงพี่น้อง ค่ะ
เบิ่งก็สิอัน เขาถือขันเขาจะเอาไปเป็นผู้มียศมีเกียรติคือเก่าเด้อพี่แป้ง
โอ้ สาธุครับ
ให้เป็นได้ลูกผู้อยู่ให้ได้สู่ผู้งามเด้อ เอาอยู่ว่านี่ค่ะ เด้อ แม่เก่าอยู่แม่แป้งน่ะ ขอบคุณค่ะ มีหน้าที่การงาน
เด้อคุณยายเด้อ
ครับ กำลังสนุกสนวน
ค่ะ
ถ่ายรูปเนี่ยค่ะ แอลถ่ายรูปกับเพิ่นเนี่ย เป็นหลักฐานเนี่ยแอล
เป็นหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองขึ้นไปหลายๆ
ให้เจ็บให้ไข้ อย่าให้เจ็บให้ไข้
หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สวยค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ดี
ค่ะ
ให้ดีสักกี่การ
สายบุญเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้ว
ค่ะ ป้า สวัสดี
หาดูกระเป๋านี่นะบ้านผมบ้าน
กระเป๋าเงินเฮียว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวให้โอกาสหาซะก่อนนะคะ เนาะ รอสักครู่นะคะ สายบุญพี่น้อง
คุณอาสายบุญเด้อค่ะ นี่บุญอ่ะ
สายบุญเนาะค่ะเนาะ
สายบุญค่ะ
มื้อนี้บุญขึ้น
สารวัตรสิเฮ็ดบุญนำเด้อมื้อนี้ สิมาขออำนวยความสะดวกนำอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
จ้า
อ่ะ เนี่ย
กระเป๋าเงิน
ยังหาบ่เห็น เอ้า ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็หาอยู่เนาะ บ่แม่นเพิ่นมีความตั้งใจ ค่ะ
แม่นเด้เนาะ
สิบ่ได้มา
เพิ่นสิได้มาเชิญมาหยังเพิ่น
เพิ่นก็ต้อง
ขอความร่วมมือเนาะ
มาอยู่แล้ว
ค่ะ ต้องมาอยู่แล้ว เพิ่นต้องไปอำนวยความสะดวกให้ซุมเฮาเด้ เพราะว่าเป็นงานใหญ่เด้ออันนี้เนาะ แม่น
งานประจำปีเนาะ แล้วก็ยกช่อฟ้าด้วยนะคะ
ช่อฟ้าก็สิมีคนไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังของเฮาหลายอยู่เด้ค่ะ
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เชิญนะคะ พี่น้องนะคะ มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อ
เจ๊ตังคนภูไทยเนาะ จ้า แล้วก็ป้าโลนะคะ แล้วก็คุณยายตันนะคะ เอาบุญนำกันพี่น้อง
บุญนำกันแล้วกันนะ
มีฟ้อนเนี่ยค่ะฟ้อนฟ้อนงามๆฟ้อน
แม่นบ่
จากยกช่อฟ้า
ค่ะ
นี่ก็คือนางรำหมดเลยค่ะอยู่นี่แต่งหน้าเขาอาจจะไม่คือตอนนี้เลยค่ะ
นางรำ <laughs> ตอนนี้ยังบ่งาม
แต่งหน้าเขานี่เป็นสาวผู้ไทยแท้เลยเด้อค่ะ
แต่งหน้าแต่งใส่ชุดเข้าไปงามกว่านี้เนาะค่ะเนาะ
อันบ่เห็นแล้วก็ย่างมา อหย่างกับสารวัตรบ่
สารวัตรบ่เคย
บ่เป็นหยังดอกจ้า
บ่เป็นหยังค่ะถ้าเด้อเราอยากเฮ็ดบุญนำสู่เฮาแท้
รอค่ะ
ค่ะเพิ่นก่อน
รอสักก่อนพี่น้อง
หนาวหมู่พวกเด้อค่ะใหญ่ขึ้นไปอีกเด้อค่ะให้เป็นผู้หันตังมีให้มียศมีศักดิ์ขึ้นไปอีกเด้อค่ะท่านสารวัตรขอบคุณค่ะ
ท่านสารวัตร ขอบคุณค่ะ
ขออำนวยความสะดวกให้เด้อมื้อนั้นเด้อสิมา
ไปพี่น้อง ต่อไปนะคะ
สารวัตรผู้เดียวผู้ชายประมาณ400อยู่เด้นี่
ป้าดพี่น้อง
ป๊าดโถ
ใช้บุญที่ลีเนาะแอวเนาะ
สายบุญอีหลีเราอยากเฮ็ดอีหลีแต่ว่ากระเป๋าเงินเราเนี่ยส่งสิหาบ่พอ
โอ้ โหพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบุญตั้ง 400
พี่น้องเพิ่นเฮ็ดบุญตั้ง400 บุญเด้อค่ะสารวัตรเพิ่นอยากเฮ็ดอีหลี
เนาะ ค่ะ ธรรมดา ค่ะ
ใจบุญอีหลีจ้า
สารวัตรผู้นี้เพิ่นบ่ค่อยเว้าเนาะเพิ่นเว้าหน่อยๆนะคะ
เอ๊ะแม่นค่ะเป็นบ่ค่อยเว้าเพิ่นน่าสิอายุยังน้อยอยู่
เพิ่นแบบ
พูดเอากา ดาบกาค่ะมาเฮ็ดบุญค่ะเจ้าสิย่างไปไสคะ
ภูมิฐาน บ่แม่นเพิ่นใส่แล้วบ่เอาใส่อีกก็ได้
<laughs> เจ้ามาเบิงสารวัตรนี่ใจดีใจงามแท้ ใส่400เลยนะ
แอว
จ้า
ซุ่มแม่ไปบ้านโคกมันเรียกว่าเฮ็ดอยู่บ้านโคกอยู่นะ
เอาบ่
บ่บุ้ย
เอาสิใส่อีกก็ได้คนละหม่อง
สารวัตรเพิ่นใส่แทนเบิดทุกคนละ400เงินค่ะ
เฮ็ดบุญอาย
ปาดเบิ่งแน่ฮะ
มานี่
เอากา
อยู่คนละหม่องค่ะ
เอากามึง
มันมีเงินกับสารวัตรเอาใส่20
บ่เป็นหยัง
นี่นะใส่อยู่
บาท
ใส่อยู่ใส่อยู่
เกิดชาตินี้ก็สิได้พ่อกันเด้เอากา
พอกลับไปบ้านโคกกับใส่แบบนี้
มันก็กระจาย
มีหรือมี20 บาท
เออเศร้าบานอะไรจะไปใส่หลายเออ
ชาวบ้านเห็นอยู่ชาวบ้าน
สาธุให้อายเป็น
ชาวห้าชาวหก
สาธุสาธุ
มีหน้าที่การ
นะ
ค่ะ
งานเจริญรุ่งเรืองให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เดี๋ยวถึงลอตเตอรี่กันเนี่ยถึงลอตเตอรี่กัน
ถึงลอตเตอรี่ใส่ให้คนละมือเลยเด้อสาธุ
ซื้
สาธุสาธุ
สิได้มีเงินเล่นไพ่เด้
อตัวใดหางเลขตัวใดค่ะ
เล่นไพ่เอามาคนละมือเลยเด้อ
หางเลขตัวใดไอ
2426 2นะ
เอา2426เด้อพี่น้องเด้อ ให้รวยถึงรางวัลใหญ่เด้อค่ะที่ได้ไปเฮ็ดบุญเนาะ ไปพี่น้อง เออ
ครูมีเชียร์ความอยู่ว่าเบาเร็วๆเนี่ย
เออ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 
อุ้ยเดี๋ยว
เอา มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
อุ้ยคือน่ารักแต่พี่น้อง
โอ้ยเจอพี่น้องเจอพี่น้อง
ป้าดกู้ชีพก็อยากใส่มามา อุ้ยขอบคุณค่ะให้อายุ มีอายุขวัญมันขวัญยืนเด้อให้หน้าที่การงานเจริญเจริญจ้าตลอดปลอดภัยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทางไหนใช่ไหม
<laughs>
น้องวัน
สารวัตรใส่400พุ่นเด้อ
สารวัตรใส่400พุ้นเด้อ เอาเจ้าขึ้นก่อน เอาปลาโต้งขึ้นก่อน
เชิญเป็นเจ้าภาพยกช่อฟ้า
บุญนำกันเด้อพี่น้อง
สามเณรครับ พี่น้องเลย ก็มาหาน้องหาพี่หาน้องนะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดบ้านใดนี่
บ้านบาก
อยู่บ้านบากค่ะ เอาบุญนำกันพี่น้อง อยู่บ้านบาก
เออ นั่นแม่ป่วย
บอกแม่ป่วยบอก ไปเราสูง ฮะ คนบ่อยู่
บางงานเดี๋ยวนี้มีหลายๆ อยู่แต่ที่ยกช่อฟ้าก็ไป
ค่ะ
เฮ็ดบุญในไขประตูเรา
สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายก็แข็งแรงอยู่เนาะ
เอ๊ะ เราเบิ่งโทรศัพท์คนนั้นแล้วเราไว้ลุ้นคักเลย
เอ๊ะ คุณยายเราคือเท่แท้
เอ๊ะ จะเก๋นี่
มีโทรศัพท์พร้อม คุณแม่อายุเท่าใดล่ะคะ อายุเท่าใดคะคุณแม่
80 แล้วได้ค่ะ
โอ้ คือแข็งแรงแท้เนาะ แข็งแรงเนาะ เราเบิ่งฮอดโทรศัพท์เป็น
วันที่ 31 บุญนะ จ้า วันที่ 31
ยกช่อฟ้าแล้วก็
ไขประตูเล้า แล้วก็บุญเดือน 4 จ้ะยาย
รอพระนำ
ค่ะ
ยกช่อฟ้าจ้ะ
ทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง
วัดบรรพตสันติวัน
บรรยากาศดีๆ เนาะ สาธุ สาธุ สาธุ
เด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเด้อ
ใส่น้ำเด้อ เรื่องลูกน้ำหลาน
ไปไกลเจ็บ
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานเด้ออีแม่ ไปทางไหนบัดนี้เฮา ไปทางไหนคะ เฮาอ้อมไปนี่บ่
แล้วก็ไปเส้นนี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ส
วัสดีสุกูสุคนค่ะ เอาบุญนำเดียวค่ะ บุญภูแกบค่ะ
บุญภูแกบ
สจมาแจกให้ถูก
บุญภูแกบวันที่ 31 นี่นะ
จ้า จ้า
เฮ็ดบุญค่ะ บุญบ้าน ภูแกบค่ะ เอ๊ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
หมอนั่นนะหมอลำก็เงี้ยนที่31นั่น
เป็นเตอร์คือพันแขนหันอีแม่
จักรยานพาล้ม
เอาเห็ดนั่นเลยอันนี้
จังหวะมาห่มมาหอม
โอ้จ้ะ
วันที่ 1
ยกโซฟาแม่วันที่ 31
วัน31ถึงยก
วันที่ 31
อยากไปบ่แม่นเตอร์ดอก
ไม่ก็ไปฟ้อนน้ำเดียวได้มีหมอลงหมอลำพร้อมได้เนาะเอ้ยถอน
หมอลำเดียวอยู่ว่าตูสักกะโซเดียวว่าอันสักกะโซ
จ้า
จักรยานบ่คือขับมอไซค์บ่คือไปถีบจักรยาน
โม่เลยจังว่าพระเดียวโซเดียวอยู่เนี่ย เอามาทางนี้มาบุญทางพี่
เอามาเอาบุญมาเอาบุญ
โอ้
เอาก็ถูกเลขถูกเบอร์เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุสาธุแม่ให้ถืกเลข มีไผมากตัวใดอยู่บ่อยู่นี่เว้าให้ฟังแหน่
ค่อยมักสุค่อยอยากได้แต่สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงบ่
อายุยืนต่อหันละไปกับแข็งแรงหูแจ้งตาใส
อยากได้สุขภาพกับอันอายุยืนนี่แหละเนาะ
อายุยืนก็อย่าซื้อยืนอันแบบนั่นเด้อล่ะ
อย่ายืนเกินไป
อายุมันยืน
แข็งแรง
วันที่ 1นี่
สาธุสาธุค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ
ถูกคนแต่ละหลาย
ดี
ยกต่อไป
เออหลายแล้ว
ทำบุญทำทานเนาะนะคะอ่ะสวยแล้วบัดนี้ งามสุคนแล้วได้บุญสุคนแล้ว
โอ้ยถึกรางวัลที่ 1
ถึกรางวัลที่ 1เนาะ
โอ้ยถึกเลขคนได้อยู่นี่
จ้ะ อย่าลืมเด้อ
อันนี้คือได้
4664
โอ้ยค่ะค่ะ
เอากะรถอันแห่ซ้อฟ้าเนาะ
รถแห่
รถแห่สาง
64
4664รถสาง
ค่ะค่ะ
920รถซ้อฟ้าเนาะ920รถซ้อฟ้าเด้
ตัวนี้ 64
ซ้อฟ้าจ้ะ
ยกโซฟาตอนเช้า
ยังมื้อเช้าจ้ะ
ไปเด้อ
วันที่ 31
ไปได้ไปฟ้อนรำวงพร้อมค่ะ
ที่ตูเห็นมา
ค่ะ ค่ะ
ก้อนเรื่อย
ไปไปไป
ได้ดอกอันนี้ก็บอกหมอละ
ค่ะ ไปขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ เอ้ยทอนไปยืนน้ำลายนี่จิถ่ายรูปให้
โอ้ยสาธุ
แข็งแรงแต่เรา
น้ำลูกน้ำลูกน้ำหลาน
สาธุสาธุ
หนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุเด้อ
ครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพอ
ฟอกสามมื้อไปฟอกทีหนึ่ง
ก็แม่นแล้วนอนไอ้ถุยนะพาไป
ค่ะ
บอก
เจ้าเป็นเบาหวานบ่
บ่ได้เป็น
เป็นไตซื้อนี่บอกโอ้
เออค่ะป้าดอันนี้คือหูแจ๊กความแต่8862เราอันบอกให้จอดเลยพี่น้องเลยเนาะ
ยายแตงนั่นน่ะซื้อฮู้จักแต่ว่ายายต้อยยายต้อยมันบ่แม่นมันก็เถียงเนาะ
หมากัดอยู่บ่อันนี้
เอ้ยมากัดอยู่บ่อุ้ยอันนี้
อีพ่อหมากัดอยู่บ่จ้าเพิ่นว่า หาอีพ่อนะคะ ยกช่อฟ้าเด้ออีพ่อเอ้ยเฮ็ดบุญใหญ่ค่ะ โอ้ ไปหาทางหน้าเพิ่นว่า มาทางพี้
ได้จ้า
มาทางพี้ค่ะ มาร้านค้า ก็คืออากาศดีแท้ อันนี้แท้บ้านเพิ่น เป็นตาอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ บุญภูแกบค่ะ บุญภูแกบ ยกซ้อฟ้า บุญเดือน 4 ค่ะ
เมื่อใดค่ะ ที่สาม
บ้านใดคะ
ภูแกบนี่นะ
บ่แม่นหมอลำ
หมอลำมาแต่บ้านหนองบักฟองกิเลน้อย 120 นะ
โอ้ย เอาอีกแล้วบ่
<laughs> สาธุ สาธุค่ะ
เต็มวงได้มาสุดหนิง 25,000
<laughs> จ้า สาธุค่ะ ค่ะ
มันแลก มันแลก มันแลก
อัน
และตะก้อนซะนะ มันจะซื้อปลาทูกินมื้อแลงอยู่
แม่นค่ะ ฝันดีบ่พ่อ ฝันดีบ่ ได้เลขตัวใด
ซื้อ 11 บ่
ฮะ ซื้อ 11 บ่ เอาดีมนับ
นับ
100 แลกให้คุณพ่อ 100 บาท
สาธุ เอา
ทำบุญ 20 บาท ขอให้ได้มา 2,000 20,000
ไว้
2,200,000
ซื้อลอตเตอรี่พุ่น
200,000 2 ล้าน อ่ะ สาธุ สาธุ
เอาแลกได้อันนี้เฮียถ้าได้เอาแลกให้ซื้อๆ ให้
แลกเจ้าซื้อๆ ฮะ
จ้า ให้เจ้านบลงกันเอา โอ้ จะได้สาธุเอานะ
อ้าย ไปทำบุญแล้ว
สาธุ สาธุค่ะ
เติมบ้านอยู่บ่เนาะ คือบ่มาเนาะว่ะ
อีหยังก็พ่อตัวใดเกาะ
11 ว่ะ
11 11 ปะ ได้แล้ว ได้ตัวดิ เอ้ย
อ๋อ บ่ได้กลับตัวเล็ก
บ่ได้กลับเนาะ บ่เปลืองเนาะ
กลับมันเปลือง
ค่ะ ให้พ่อโชคๆ มันมาเด้อ ซื้อ 11 เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ รัฐบาลไทยเพิ่นว่า บ้านเขาคือมีถังขยะ บ้านเฮาคือบ่มีเฮ้ยเทศบาล ฮะ นั่นเด้ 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 หาพี่น้อง หาพี่น้อง แกบค่ะ
แม่น แม่นครับ
เอ๊ะ ทบาลเฮา สาธุค่ะ
ครับ
เอาบุญนำกันให้มีโชคมีหมานเนาะ
ยกซอฟ้า
ยกซอฟ้า บุญเดือน 4 ไขประตูเล้า ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ
รถแห่บึ้มๆ อยู่นะ
แม่นค่ะ มาสี่คันค่ะ
31
แลก แลกบอก
แลก แลกก่อน
มาแม่ดีมานับเงินให้เพิ่นแน่
เดี๋ยวมันปิวได้บ่แม่น
เอา นับเงินนะคะ
ปิว ลมพัดรถ
นะคะ ทำบุญนำกันเด้อพี่น้องนะคะ เอาบุญนำกันนะคะ 10 บาท 20 บาทก็ได้บุญคือเก่า เฮ็ดมากเฮ็ดน้อยได้บุญคือเก่าค่ะ
เอ้ย บ่มีบ่ใบซาว
โอ้ นี่แหละ
สาธุ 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 ให้ถึกรางวัลใหญ่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ วันที่ 31 มีหมอลำนำไหน
โรงทานหลาย
มีโรงทานเยอะ ไปเบิ่งหมอลำกลางเว็นพร้อม ไปเต้นอาหารนำกันเนาะ ค่ะ สายบุญทางนี้ สายบุญทางนี้ พี่น้องเอ๋ย บ้านบากเด้อ สวัสดีค่ะ
เคยเห็นหลาย
เอ้า คือสิบ่เห็นแนวใดเนาะ
นี่เห็นดูใน
ร้านค้า ให้เอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ บ้านบากจ้า โอ้ บ้านบาก
โอ้ย
บ้านภูแก้ว มาดูว่าบ้านบาก อยู่บ้านบากค่ะ เอาบุญด้วยกันนะคะ มานี่แล้วก็เป็นหิวๆ เนาะ บาดนี้กินหยังเนาะเฮา
ไม่ว่าเราใครบ่ได้
เออ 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 เออ
คันผัวบ่อยู่นั่นก็ฮอดผู้บ่าวเก่า ได้ยินเสียงเพลงตะกี้เขาว่าเขาเป็นสาวส่ำน้อย
เอาบุญนำกัน
ฮอดผู้บ่าวเก่าน้ำตาไหล
เอาเข้าไปแล้วได้น่ะ แท้
กูไอ้พ่อวิเชียรก็คือฮอดผู้สาวเก่าคือกันแล้วว่ะ
ไม่รู้ว่าไปเข้าไปแล้ว
พ่อวิเชียร พ่อวิเชียรคือฮอดผู้สาว
มากกว่า โอ้ย เมื่อยนำเด้ เมื่อยก็ตังได้ค่ะนี่
ไอ้อยู่นี่ล่ะ ขึ้นรถแล้วค่ะ
เออ ขึ้นรถ
อ่ะ ม่วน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 
ขึ้นฮอดเขาเด่น
คิดฮอดผู้บ่าวเก่าบ่
ไอ้สุ งวกบังงวกใส่งวกหัวโลดเนาะ
ว่าสิซื้อลูกชิ้นมาให้กินเลย ย่านหิวเนาะ
เฮียบาทเดียวเลย เฮียสาม
เฮียสามบาทนี่มันไปบ่ได้บาท
ไอ้ไหนทั้งนั่งตักเฮีย
ร่วมทำบุญกับคณะของเรา เราก็ยินดี
รถแห่ช้างนะคะ 2461 เด้อพี่น้อง สำหรับรถแห่ช้างนะคะ 2461 ตำลาวงวดที่แล้วออกคันแห่ช้าง 724 นะคะ
คุ้มนี่ละ คุ้มนี่ละ
เอา มื้อนี้เป็นแห่ช้างคือกัน 2461 นะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ขอให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับ บุญกุศลจงดลบันดาลให้พี่น้อง ให้พี่น้องบ้านกระบอกหมู่ที่ 8 ทุกคนทุกครัวเรือนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยกัน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความมุ่งมั่นปรารถนา
มาไผไปนำเฮาเนาะ มาก็มาเอาบุญนำ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบางกระ
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะคะ ทะเบียนรถนะคะ แห่ช่อฟ้านะคะ ทะเบียนรถกะปิดไว้ ทะเบียนรถอีหยังนี่ เดี๋ยวถามโชเฟอร์ก่อน ทะเบียนรถหยังลุงขุน ไป ขับไป ขับไป ฮะ 2960 เด้อพี่น้อง หมานสุผู้สุคนนะคะ 2960 นะคะ เป็นขบวนรถแห่ช่อฟ้านะคะ เอาบุญนำกันเนาะ 2960 เนาะลุงเนาะ ทะเบียนรถเนาะ มันหมานเนาะลุงเนาะ สาธุค่ะ สาธุ สาธุ สวัสดีค่ะ เอาบุญนำกันเด้อ มื้ออื่นเด้อ โอ้ บ่แม่นวันที่ 31
อย่าลืมเข้าไปห่อข้าวต้มเด้
ไปเป็นขบวนพี่น้อง ไปเป็นทีมนะคะ
บ่ได้อยู่เฮือนน่ะ